มา JJackzx มัน comeback แล้วไง ก็โอเคครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม JJackzx และเราอยู่กันในเกม BlackClover m Rise of the Wizard King กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ World Boss นะ แต้มสูงสุดที่ผมทำตอนนี้ก็อยู่ที่ 193 ล้านนะครับ อันดับอยู่ที่อันดับที่ 7 เนาะ ทีมที่ใช้ทีมแรกเป็นทีม แอตตาแดงครับผม แล้วก็ทีมที่ 2 เป็นทีม ลูมิเอล เป็นทีมลูมิเอลนะ โดยที่ทีมแรกเนี่ยผมใช้เป็นน้องริว ส่วนทีมที่2เนี่ย debuffer เนี่ยผมใช้เป็น น้องโดโรธี น้องโดโรธีก็ต้องลุ้นหน่อยว่าเขาจะติด buff อะไรให้เรา ถ้าติดเป็น buff เพิ่มความเสียที่ทำตั้งแต่ turn แรกๆ แล้วก็ เป็น buff ลดเกราะใน turn แรกๆเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าสนั่นหวั่นไหวแน่นอนนะครับผม damage เนี่ยมาแน่นอน คือไอตัวเนี้ยผมใช้ไม่เป็นไง ไอ ตระกูลโนเซลเนี่ย ไอตระกูลโนเซลหัวขาว ไอพี่รองของโนเอลเนี่ย ผมใช้ไม่เป็น ไม่รู้ว่าน้องเขาเล่นยังไงเนาะ ก็เอาเป็นริวแล้วกัน ริวแรงกว่าแน่นอน เพราะผมไปแอบเห็น damage ของน้องมาละ เดี๋ยวแปะให้ดู น้องมันเอามาอวดผมอยู่ว่า damage wave แรกน้องตีได้เท่าไหร่ แล้ว wave 2ตีได้เท่าไหร่เนาะสำหรับน้องไทม์เนี่ย เดี๋ยวไปขอเทคนิคน้องมา แต่ว่าน้องเนี่ยใช้เป็นจูเลียส5ดาวทั้งการ์ดทั้งตัวเลย แล้วเป็นการ์ด2ด้วย หลุดโฟกัสละ เดี๋ยวมาดูกันที่แอตตาแดงเลยดีกว่า แล้วก็ลูมิเอลของเราว่าจัดเซตเป็นยังไงเนาะ มา ดูกันที่แอตตาแดงของเราครับ แอตตาแดงผมก็ทำมาที่ตัว5ดาว แล้วก็การ์ด5ดาว ATK อยู่ที่ 65,000 เนาะ Def อยู่ที่ 26,000 ACC 324 ครับ ACC ประมาณนี้ยังไม่ดีนะ เพราะว่าตีติดบล็อกค่อนข้างบ่อย cri rate อยู่ที่ 110 แล้วก็ cri damage อยู่ที่ 110 เช่นเดียวกันครับ คือ cri rate อะ cri rate มัน 100 ก็พอละ อยากเอา cri rate มาเพิ่มให้ cri damage มากเลย อยากได้ cri damage สัก 140 150 อ่ะ แต่ทำไม่ได้ว่ะ โดยที่เซตผมก็ใส่มาเป็นเซตนี้เลย เซตเกาะติดดาว แล้วก็เซต speed ติดดาว ไอเทมต่างๆก็ประมาณนี้เลย การรีหาออฟหลักๆถ้ารีหา def ไม่ได้ให้รีไปหาเป็น ATK นะครับผม หรือโยกของแอตตามืดมาใส่ก็ได้นะ โยกของแอตตามืดมาใส่ก็ได้แรงพอๆกันแหละ แอตตามืดมันก็จะได้ ATK เยอะกว่าเนาะ แต่ว่า def มันก็จะน้อย def มันจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 18,000 นะ ประมาณนั้น อันนี้เราก็หารีหา def แต่ของแอตตามืดมันมีชิ้นนี้ไง เราทำ2ชิ้นนี้เพิ่มขึ้นมา ของแอตตามืดมันเราจะใส่เป็นเซตโจมตีเนาะ เราก็เปลี่ยนแค่2ชิ้นนี้ก็ได้ ถ้าคนมีงบน้อยๆ ให้รีหาเป็นแบบนี้ cri damage cri rate ATK แล้วก็ defense นะครับผม ส่วนไอ cri rate ที่ติดมาเนี่ย ผมอยากจะเปลี่ยนเป็น ACC มากๆเลย แล้วพรสวรรค์ครับผมอ้อพรสวรรค์ผมลืมเปลี่ยนด้วยไม่เป็นไรตอนตี ก็เป็นพลังโจมตีบวก 7% ตอนที่ผมตีนะแล้วก็เป็นความเสียหายที่ทำบวก 5% ถ้าใครเอาไปตีบอสแนะนำเป็นตัวนี้ครับผมเพิ่มความเสียหายที่ทำ 10% กับความเสียหาย critical เพิ่มขึ้นอีก 10% นะมันจะแรงกว่า มากๆเลย สมมุติไอ้ตรงนี้ 7% ใช่ไหมก็เพิ่มอีก 3% คิดง่ายๆมันประมาณเท่าๆกันอ่ะอันนี้ก็เพิ่มอีก 5% damage ที่เราทำหายไปประมาณ 8% นะครับผมตรงนี้ก็ลืมเปลี่ยนว่ะโอ้ยปวดหัวเลย จริงๆต้องใช้เป็นเพิ่มพลังป้องกัน 20% กับ เพิ่มพลังป้องกัน 4% ทุก turn นะครับผมใน turn ท้ายๆเมื่อครบ5 turn แล้วเนี่ยเราจะได้พลังป้องกันเพิ่มมาอีก 20% เลยเพราะว่าไอ้นี่มันเพิ่ม4 turn เป็นเวลา5ครั้งสูงสุดใช่ไหมล่ะ4 5ก็20เพิ่มมาอีก 20% 2อันก็เป็น 40% นะครับผม อันนี้ใส่ถูกเป็นความแม่นยำบวก 5% แล้วก็เจาะเกราะบวกอีก 5% ดูต่อกันที่แม่มดครับ
見せてもらおう。
แม่มดแนะนำเป็นการ์ดประจำตัวเขานะครับผม การ์ดประจำตัวเขาเนี่ยมีโอกาสเมื่อเราติดเลือดไหลให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสที่จะเพิ่มพลังป้องกัน ตามจำนวนดาวของการ์ดนะของผมก็อยู่ที่ 40% เพิ่มพลังป้องกันขึ้นมา 70% อัพเต็มมันก็จะเพิ่มพลังป้องกันเยอะไปอีกอัตราการติดมันก็จะอยู่ที่ 100% เลยสำหรับการ์ดของแม่มด แม่มดใส่มาเป็นเซตนี้ครับเซตนี้เป็นเซตพิเศษนะหาได้จาก dungeon ชั้นสูงนะจำไม่ได้ว่าห้องที่เท่าไหร่ห้องที่2มั้งมันมี3ห้องอะลองกดดู item ที่ drop อะว่ามัน drop เป็นอะไรอันนี้ผมก็ฟาร์มมาสักพักละแป๊บเดียวประมาณไม่เกินเดือนก็เต็มละเซตเนี้ย มัน drop บ่อยเซตเนี้ยมัน drop บ่อยแล้วก็ใส่มาเป็นเซต speed ติดดาว speed ติดดาวเสร็จปุ๊บมาดูที่คาโฮโนะครับผม
一度のお祭りなんでしょ。
คาโฮโนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เซต แบบผมก็ได้นะใส่เป็นเซต speed 4ชิ้นหรืออะไร ที่มันเร็วๆก็พอนะเพราะว่าคาโนะมันเร็วอยู่แล้วแต่อันนี้ผมอยากได้เร็วอีกเพราะว่าผมเอาไปตีพวกบอสรายวันด้วยไง ผมก็เลยใส่มาเป็นเซตเศรษฐีนะเซตเศรษฐีเนี่ยมันจะให้ผลเพิ่มความเร็ว 65% ทั้งหมดนะเพราะว่าผมใส่เต็มเซตมันจะเพิ่ม 65% ถ้าใส่2ชิ้นก็เพิ่ม10ถ้าใส่เต็มก็เพิ่มมาอีก55รวมเป็น65นะครับผมเมื่อเราใช้ ulti เนาะ ไปดูกันต่อที่น้องริวน้องริวน้องริวนี่ก็ใส่เป็นเซตเศรษฐีเหมือนกันครับ ใส่เป็นเซตเศรษฐีแต่น้องริวเราใส่แค่ เป็นเซตเกาะเพราะว่าน้องริวเราไม่ต้องการให้เปิดก่อนบอสน้องริวเราต้องเปิดหลังบอส ประมาณนี้ใส่เป็นเซตเศรษฐีเพิ่มความเร็วตอนใช้ ulti แล้วก็เป็นเซตเกาะติดดาว น้องริวเราใส่เป็น HP นะครับผมตรงนี้ไม่ใส่เป็น speed ติดดาวเนาะตัวที่เหลือใส่เป็น speed หมดเลยไม่ใช่ speed ติดดาวไอหินพรสวรรค์เนี่ยสีเขียวเนี่ยใส่เป็น speed หมดเลยนะตัวอื่น มาดูที่ลูมิเอลครับผมลูมิเอลของเราโอ้ยหลุดไปไหนแล้วลูก ลูมิเอลของเราเนี่ยผมใส่มาเป็นเซตนี้ครับผม เซตนี้มันจะติดคีบ่อยนะครับผมเพราะว่าเราเอาคีทุกดอก คลิทุกดอกไปเลยเราใส่มาเป็น เซตดาบดาวแล้วก็เซต speed ติดดาว MATK อยู่ที่ 109,000 ครับผม cri rate อยู่ที่ 98% แล้วก็ cri damage อยู่ที่ 163% อันนี้จะไม่ใช่เซต PVP นะอันนี้เป็นเหมือนเซตตีบอสเพราะว่าเราเอามาตีบอสเนาะ มันก็จะแรงแรงกว่าเพราะว่าลูมิเอลมันติดคีไม่ค่อยทุกดอกแต่ถ้าใส่เซตนี้ปุ๊บ มันคลีทุกดอกแน่นอนเพราะว่าสีทองด้วย แล้วก็การ์ดเนี่ยผมไม่ได้ใส่เป็นการ์ดประจำตัวครับผมใส่เป็นการ์ดเพิ่มความเสียที่ทำ 50% เมื่อมีพลังชีวิตสูงกว่า 50% นะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเฟอร์โกเลียนร่างแรกเนาะมันมีผลยังไงมันดีกว่าเพราะว่า ลูมิเอลผมอะมัน5ดาวมันมีผลของเกาะอยู่แล้ว ไหนวะ นี่ไงเมื่อใช้ skill เนี่ยก็จะเพิ่ม barrier 50% ตามจำนวนพลังโจมตีเวทของผม base พลังโจมตีเวทของผมอยู่ที่ 109,000 อะใช้ทีนึงมันก็เพิ่มโล่ 50,000 อะบอสตีไม่เข้าอยู่แล้วอะ ก็คือเลือดไม่ลดต่ำกว่า 50% แน่นอน ดูต่อกันที่ปู่จิ๊บโซครับ อ่ะปู่จิ๊บโซเนาะปู่จิ๊บโซผมใส่เป็นเซตผสม damage นะแล้วก็ใส่เป็น speed ติดดาว แล้วก็อันนี้ใส่เป็นผ้าไหมเพราะว่าเราจะได้ผสานบ่อยๆผสานบ่อยๆเนาะถ้าคนชอบผสานเนาะแต่ว่า ลูมิเอลเราจะติดหัวหมุน ถ้าผสานบ่อยไปลูมิเอลเราก็ติดหัวหมุนลองชั่งใจดีๆแต่ในเกมอ่ะผมก็ตีพลาดตีอะไรบ่อยนะเพราะว่าผมไปตีมาก่อนแล้วก็กด รัวๆละ ลืมบอกนะว่าการ์ดเซลลี่เนี่ยสามารถใส่ให้ปู่จิ๊บโซได้ด้วยนะเพราะว่า buff มันไม่ซ้อนทับกันผมมี2ใบเนี่ยผมก็ใส่ให้ปู่จิ๊บโซใบหนึ่งเนาะ เซลลี่ก็ใส่เป็น ผมใส่เป็น เศรษฐีด้วยว่ะใส่เป็นเซตเศรษฐีแล้วก็ speed ติดดาวจริงๆเซลลี่เนี่ยไม่ต้องใส่เศรษฐีก็ได้นะเพราะว่าเอฟเฟกต์ turn บอสเนี่ยรอบเนี้ยมันเป็น ลด cooldown skill ที่2ในช่วงแรกๆอยู่แล้วยังไง buff บอสก็ไม่หลุดแล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูมิเอลเราเนี่ยเราไม่ได้ใส่เป็นการ์ดประจำตัวเขามันไม่เร่ง turn นะครับผมใส่เป็นเซตอะไรก็ได้ ขอแค่ว่าเซลลี่เนี่ยออกหลังปู่จิ๊บโซแค่นั้นเอง ขอแค่นั้นพอเลย มาดูต่อที่โดโรธีครับผมโดโรธีอันเวิร์ดของเราอันนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้ครับผมให้มันถึกถึกมันเปิดก่อนใครอยู่แล้วเพราะว่า speed อยู่ที่117เลยตัวอื่นมันแค่ประมาณ112 113นะสำหรับโดโรธีของเราโดโรธีเนี่ยก็มีหน้าที่คือ แปะ ulti ครับผมแปะ ulti แล้วก็ skill 1รัวๆลดความคล่องตัวแล้วก็เพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกต์คือ buff ไม่มีทางหลุดถ้าอยู่กับโดโรธี บอสเจอโดโรธีเนี่ยปวดหัวแน่นอนเพราะว่า ไอ้ buff ของเขาเนี่ยดูดิมันมี5 buff ใช่ไหม ก็คือถ้าสุ่มได้หมดสภาพกับลดพลังป้องกันเนี่ยบอกเลยว่า สถานตั้งแต่ turn แรกนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันในเกมเลย ผมพยายามที่จะพูดเร็วๆนะในช่วงแนะนำตัวละครเดี๋ยวมันกินเวลาเพื่อนๆเนาะ มาเริ่มกันที่ wave แรกครับสำหรับอาร์คเบล็อกรอบนี้แปลกๆหน่อยที่เอาอัตตามืดอัตตาแดงไว้ทีมแรกเปิดด้วย ulti ของคาโนครับ ถ้า5ดาวกดให้ที่แอตตาเรานะแล้วก็แม่มดตีธรรมดาไป อันนี้ก็ปั่นไปครับตาม step เพิ่ม def ไปนะ บอสเปิดมา ต่อยเรามา ไม่ติดเพิ่มพลังป้องกันนะการแม่มดไม่ทำงาน แต่ว่าในช็อตเนี้ย ulti ริวต้องติด2 buff นะเพราะว่าจะไม่มีโอกาสอื่นแล้ว จะไม่มีโอกาสอื่นแล้วที่จะให้ริวติด2 buff แบบนี้ เราจะใช้ครั้งนี้ครั้งเดียวยาวๆเลย แล้วก็เบิ้ล skill 2ไป ulti แม่มดไปเลยครับผม คาโฮโน่แทรก turn ขึ้นมา ulti รอบนี้กดไปที่ตัวอื่นนะครับผมอย่ากดไปที่แอตตานะ ถ้ากดไปที่แอตตาปุ๊บเนี่ย อารมณ์ประมาณแบบว่าไอ้ buff มันจะเกินอ่ะ ปาดไป24 ล้านครับผม ไอ้ buff แอตตามันจะเกินนะในส่วนของท่วงทำนองโหมโรงอ่ะถ้า5ดาวแต่ถ้า2ดาวเนี่ยกดไปได้เลย ถ้า5ดาวเนี่ยมันจะ buff รัวๆ buff เยอะเกินไอ้ท่วงทำนองโหมโรงเนี่ย มันจะเกินในรอบที่2ของเรา ช็อตนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆครับผม บอสแช่แข็งมาแต่ไม่ติดนะเพราะว่ามันเป็นแค่ skill ท่าทางเฉยๆแต่มันไม่ติดแช่แข็งไงไอ้ skill เนี่ยบอสอะ skill 2ของคาวโนะ buff ให้แอตตาไปเลยครับผมยืดระยะเวลาของ buff ของเราเนาะ ริวเนี่ยหมดหน้าที่แล้วนะมีแค่หน้าที่คือ skill 1อย่างเดียวละ skill 1ยาวๆไปเลย ulti จากบอสมาเรียก missile ลงหัวเรามา ช็อตนี้บอสมันจะติดป้องกันสมบูรณ์นะ damage ที่ทำมันจะกลายเป็นสีขาวเพราะว่าเราจะตีติดบล็อกตลอดเวลา ถึงจะตีติด cri แต่ว่าติดบล็อก damage ก็จะหายไป 30% นะครับผม ตอนนี้ท่วงทำนองโหมโรงของแอตตาอยู่ที่4 stack คราวนู้นเราก็มี skill ultimate แล้วนะครับผม ช็อตนี้เราก็ ulti นะ ulti ให้ stack มันล้นไปเลย stack มันล้นไปเลยแล้วก็รับ turn ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีธรรมดาไป ริวก็ตีธรรมดาไปยืดระยะเวลาของ debuff บนตัวบอสนะ ถึง turn ของแม่มดเรา เกรด SP เด้งขึ้นมาอยู่ที่7หน่วยก็ตีธรรมดาไปครับผมให้มันติดเลือดไหล แอตตาปั่นเลยครับช็อตนี้แอตตาปั่นเลย คาวโนะวนมาแล้วคาวโนะวนมาแล้วแบบนี้ แอตตาก็ยังมีท่วงทำนองเทศกาลอยู่ด้วยแล้วก็ buff เพิ่ม skill 2ไปครับผม ถึง turn บอสก่อนนะ บอสรับ turn แม่มดมา buff บนหัวบอสไปแล้วนะ ไอ้ buff ปิดกั้นความเสียหายอ่ะ ช็อตนี้เราเคาะเลยครับผม17ล้าน damage นะ เคาะไปที่17ล้าน damage แต้มรวมเราอยู่ที่43ล้านละ ช็อตนี้ จากนั้นเราก็เล่นธรรมดาไปก่อนครับผมเลี้ยง stack ของแอตตาอย่างเดียว ดูไปเพลินๆครับผม ไอ้ buff ป้องกันสมบูรณ์เนี่ยหายไปนะเรารอจนกว่ามันจะหายแล้วเราค่อย ulti ของแม่มดครับ ถ้าเรา รีบไป ulti อะ damage มันหายเยอะมากเผลอๆเมื่อกี้17ล้านนะไม่ถึง10ล้านด้วยซ้ำ คือมันหายเกิน 30% อีก ช็อตนี้เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆมาอีกแล้วครับผม buff ป้องกันสมบูรณ์ของบอส ถึง turn มันจะเหลือ3นะดูที่ขวามือ turn มันเหลือ3แต่ว่า จอมเวทของเราเนี่ยมันลัด turn ได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะว่าเราใส่ speed มาเยอะกว่าบอสนะ ในส่วนของบางตัวแอตตาเนี่ยเปิดตัวสุดท้ายอยู่แล้วปิดงานอยู่แล้วแอตตาของเราเนี่ย เราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เรามีหน้าที่ตี skill 1ปั่น skill 2เพิ่ม def แล้วก็รอปาด ulti ช็อตนี้ skill 2มาให้แอตตาเลยครับผมตอนนี้ท่วงทำนองเทศกาลเป็นที่เรียบร้อย ตึ๊บข้าม turn มาครับผม buff บนหัวบอสเหลือ1 turn นะ ช็อตนี้แม่มดมี ulti อย่าเพิ่งใช้ครับ ข้าม turn ไปเลย คาโนตีไป แอตตาปั่นเพิ่ม def ก่อน แล้วก็ริวครับผมตีเพิ่มระยะเวลา debuff บนหัวบอสไป แม่มดมี ulti ครับในช็อตนี้ buff แอตตาค่อนข้างครบด้วยขออย่างเดียว อย่าติดบล็อก แค่นั้นเลยอย่าติดบล็อก ผมขออะไรได้อย่างนั้นแหละ เชื่อไหมเอ้า skill 2ของคาวโนะไม่รีมานะแต่แล้วว่าเรายังมี buff เพิ่มพลังโจมตี 70% เหลืออยู่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตี skill 1ก็ได้ครับผม ช็อตนี้ ให้เพื่อนๆดูนะ buff บนตัวแอตตามันก็จะประมาณนี้เราก็ตี skill 1ไปเลย แล้วก็แอตตาเราพร้อมปาดครับปาดไปเลยเข้าเท่าไหร่ เข้าไปที่37ล้านนะไม่ติดบล็อกครับผมเป็นไปได้ wave แรกก็จบลงไปแล้วนะ มาต่อที่ wave 2 อาร์คเบร็อค wave ที่2เปิดมาด้วยโดโรธีตามที่ผมบอกเป๊ะๆโดโรธีแล้วก็ ulti ไปเลยครับผมติดใบนะแล้วก็ปู่ skill 2ครับจิปโซ เพิ่มความเสียหายที่ทำต่อบอสนะแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าเพิ่มความเสียหายที่ทำต่อบอสไม่ติดนะ ลูมิเอลเรา ตอนนี้ลูมิเอลเราเลือกที่จะ ulti ไปก่อนครับผมเข้าไปที่ 1,600,000 damage แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราใส่มาเป็นการ์ดเฟอร์โกใช่ไหมแล้วผมลืมอ่าน turn ว่า turn เนี้ย turn 7 turn 8เนี่ย มันเพิ่ม ในส่วนของ damage ของ skill ที่2นะ เราควรที่จะใช้ skill ที่2ดีกว่าแต่ใช้ skill ulti ไปแล้วก็ไม่เป็นไร ผมลืมไปว่ามันไม่ได้ใส่ skill ของการ์ดตัวเอง damage มันก็จะหายไปนิดนึงไม่เป็นไร เห็นไหมเนี่ย มันจะ reset skill ที่2แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำเพิ่มขึ้นอีก 100% ติดแล้วนะสำหรับ skill เพิ่มความเสียหายที่ทำต่อบอสของเรา skill ที่2เข้าไป 5,500,000 damage นะครับผม แล้วก็ skill ที่2ของเซลลี่รีมาแล้วก็ buff ให้ลูมิเอลเลย ยืดระยะเวลา buff บนตัวลูมิเอลเนาะ โดโรธีก็ตีธรรมดาอย่างเดียว ตี skill 1ไปครับผม ยาวๆช็อตนี้ mana เราจะ recharge นะ SP เราเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่การ์ดประจำตัวมา อันนี้ก็ประสานไปเลยครับผมเพราะว่าใน turn นี้เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายที่ทำตามจำนวนครั้งที่เราโจมตีบอสไปนะ เรายิ่งตีบอสเยอะความเสียหายที่เราทำได้เนี่ยมันก็จะเยอะนะ แต่ว่าเซลลี่ผมเนี่ยเลือกที่จะ buff ลูมิเอลไง จริงๆอ่ะถ้าคนอ่าน turn ดีๆนะเขาจะโจมตีแต่ผมอ่ะกลัวพลาด เพื่อนๆก็ เลือกเอาครับผมอาจจะโจมตีเพิ่มความเสียหายที่ทำอีก 10% 10% นี่เยอะนะ เยอะมากๆนะ ผมคิดว่า ผม buff ก่อนแล้วมาตีใน turn หน้าไง อ่ะแล้วลูมิเอลเราติดหมื่นตอนไหนวะเนี่ยมัวแต่พูด นี่ไงตีไปเลยเพิ่มความเสียทำแล้วก็ลดความคล่องตัว ลูมิเอลเราหายมึนแล้ว buff ต่อครับผมสำหรับปู่ ติดอีกแล้วนะ turn นี้แม่งติดดีว่ะ แล้วก็ เซลลี่ buff ขึ้นไปอีก แล้วทำไมไม่ตีมันเนาะ แปลก ช็อตนี้ เราไม่มี buff ในส่วนของดาบจักรพรรดิเนาะ เราใช้ได้หมดเลยนะเพราะว่าเราใส่การ์ดเป็นของการ์ดไอ้นั่นมา การ์ดใครวะการ์ดไอ้เฟอร์โกเลียน เราจะทำยังไงก็ได้นะก็คือมันแรงเพิ่มมาแค่ 50% นะถ้ามี buff ดาบจักรพรรดิ แล้วทีเนี้ยเราติดคีย์อยู่แล้วอะเราติดคีย์แน่นอนอะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะว่า เรามี buff หรือเปล่าตอนที่เราซีเรียสตอนที่เราใส่การ์ดประจำตัวมาเนี่ยเราซีเรียสเพราะว่ามันจะไม่ติด critical นะครับผมไม่ติดคีย์มันก็ตีเบาอะ MATK เป็นล้านไม่ติดคีย์ก็เบาอยู่ดีอะ ช็อตนี้เหลือ4 turn ตีธรรมดาไปครับผมเลือกตีธรรมดาปะ เข้าไปที่8,200,000เนาะ แรงกว่าเพราะว่ามัน buff damage มาอีก 200% เลยสำหรับการตีธรรมดาอันนี้ก็ตีไปอีกครับผม12ล้านเลยหรือเปล่าเมื่อกี้ ถ้าดูไม่ผิด เซลลี่ก็ buff รัวๆครับผม อย่าให้ buff ลูมิเอลหลุดเพราะว่าใน turn ที่1กับ turn ที่2ของบอสเนี่ย มันจะโจมตีแรงตาม จำนวน buff ที่เรามีอยู่นะ ปู่ก็ buff ไป ไอ้นี่ก็ตีไป เลี้ยง turn ดีๆนะ ผมจำไม่ได้ว่าลูมิเอลผมติดมึนหรือเปล่าใน turn ที่1ที่2เนี่ยเหมือนจะติดไปรอบนึงหรือเปล่านะ ไม่มีเอฟเฟกต์ดาบว่ะ เสียใจอ่ะ จริงๆเราควรเลี้ยงให้มีเอฟเฟกต์ดาบนะในรอบเนี้ย ตึ้มไปครับผม24ล้านโอ้โหขนาดไม่มีเอฟเฟกต์ดาบ ไม่มีเอฟเฟกต์ดาบแล้วนะ24ล้าน ช็อตนี้ผมน่าจะเลี้ยง skill 1เนาะ เลี้ยง skill 1มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ มาปักดาบใน turn ที่2แล้วก็ skill 2แล้วก็มันจะวน turn ได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ skill 1ก็ได้ ถ้าเอฟเฟกต์มันวนมาไม่ทันอ่ะ โอ้น่าลองน่าลอง ตอนนี้ก็166ล้านละ วน turn กลับมาครับผมลูมิเอลเราหายมึนหัวเรียบร้อย ช็อตนี้มีเอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์ดาบนี่ว่ะมีดาบธรรมดา ก็โจมตีไปครับผมเข้าไปที่27ล้านเนาะ damage โดยรวมตอนนี้อยู่ที่193ล้านครับผมก็แล้วก็น่าจะจบที่193ล้านนะ แซลลี่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็โจมตีไป ดูคลิปมันจบแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ